นี่พอเดินเครื่องพอมันมีสายไหมแล้วก็พันพันพันอย่างนี้นะคะ รอสักครู่ค่ะยังไม่มา
เพื่อนๆเล่นน้ำเสร็จแล้วแบบเหนื่อยมากแล้วก็หิวด้วยอ่ะงั้นเราพักกันเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
โอ้ ไปหาอะไรกินกัน ไปดิป้าไป
เฮ้ยเจ๊คนเดิมอีกแล้วอ่ะ
ใช่จ้ะแต่คราวนี้อันนี้เป็นร้านขายสายไหมจ้า
โอ้ย
เจ๊นี่ขายทุกอย่างจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่นี่แต่สายไหมเจ๊น่ะไม่ธรรมดานะนี่ดูป้ายเลย
ยังไงคะ โอ้ย
สายไหมแฟนซี
เฮ้ยเจ๊ เจ๊คะใส่ไหมแฟนซีแบบนี้เจ๊ทำเป็นด้วยเหรอคะสิคะ
นั่นน่ะค่ะ
เป็นสินี่มีหลายสีนะนี่ดูหลากสีสันแล้วจะเอาลายอะไรสั่งได้เอาดอกไม้หรือเอาหัวใจเอาดอกไม้3ชั้น5ชั้น7ชั้นยังได้เลยสั่งมาเลยค่ะ ตกลงเลือกกันได้หรือยังจ๋าว่าจะเอารูปอะไรอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
งั้นหนูเอาเป็นดอกไม้3แฉกค่ะเป็น 3 กลีบอะค่ะเป็นกลีบเล็กกลีบกลางแล้วก็กลีบใหญ่ค่ะ
โอ้ยสามแฉก สามกลีบ โอ้โหเอา
งั้นหนูขอเป็นหัวใจค่ะ 3 ชั้นนะคะเจ๊
หัวใจนะ 3ชั้นเลยเหรอโอเค
เอารูปหมีค่ะเจ๊เป็นหน้าแล้วก็หูค่ะ
หมีเหรอ มีหูด้วยนะ
เฮ้ย
สั่งกันยากๆทั้งนั้นเลยอ่ะได้จ้ะเดี๋ยวจัดให้รอสักครู่นะ อันละ50 บาทนะ
นี่เพื่อนๆฉันเลี้ยงเองว้าว
โอ้ยสายเปย์
พอน 50 บาทค่ะ
3 คน ได้ค่ะนี่ค่ะเงินทอนนะคะจ่ายก่อนทำทีหลังโอเคค่ะเดี๋ยวจะทำแล้วนะ
เอ๊ อุ้ยเตรียมตัวกินได้เลย
รอสักครู่นะคะมัน
ได้ค่ะเจ
ได้ค่ะ
เครื่องเนี่ยมันต้องวอร์มนิดนึงมันต้อง
๊
อ๋อได้ค่ะ
วอร์ม
นอนรอเลยค่ะ
เครื่องน่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยว่าแต่ทำไมเครื่องทำสายไหมร้านเจ๊ถึงเล็กเลยจ๊ะ
อุ๊ยโอ้โหถึงแม้มันจะ
ดูหน่องแหน่งมาก
นั่นนะสิคะ
เล็กแต่มันทำได้ดีแม่อย่าไปดูถูกมันนะ
แบบว่าน่ารัก แบบ จิ๋วแต่แจ๋วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่อ่ะของหนูดอกไม้เอาสีอะไรคะสีอะไร
ใช่ค่ะ เอาดอกไม้ข้างในเป็นสีชมพูค่ะ
ข้างใน โอ้โหมีข้างในข้างนอกด้วยโอเคค่ะสีชมพูก่อนนะคะ
อุ้ย
แล้วก็กรอกเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
น่ากิน ว้าว
โอเคค่ะ โอเคนะคะ
เจ๊แบบว่าค่อยๆประณีตมากเลยนะคะ
เปิดแล้วนะคะถอยค่ะถอย
เจ๊
โอเคค่ะ
หน้าเจ๊เจ๊ไม่เอาไม้เหรอคะ
เอาค่ะเอารอสักครู่ค่ะกว่ามันจะปั่นขึ้นมันใช้เวลานิดนึงค่ะ นี่พอเดินเครื่องพอมันมีสายไหมแล้วก็พันพันพันอย่างนี้นะคะ รอสักครู่ค่ะยังไม่มา
จะได้กินไหมคะเจ๊
เดี๋ยวสิของอร่อยใจเย็นๆ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเจ๊เฮ้ยเพื่อนๆเธอคิดว่าเจ๊จะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิไม่ใช่ทำออกมาเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้นะนี่
โอ้โห แค่นี้มันยังไม่ขึ้นเลย
ของฉันเป็นรูปหมียิ่งยากหน่อยเลย
ดูของฉันดิเป็นรูปสายไหมดอกไม้ฟูมากแค่นี้ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ดูดิตอนนี้ไม่ขึ้น
จะได้กินไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เห็นไหมเห็นไหมนี่โห
แล้วค่ะเจ๊แล้วค่ะ
ยเจ๊บอกแล้วว่ามันใช้ได้
โอ้ย โหหนูจะหลับแล้วนะคะเจ๊ตอนแรกอ่ค่ะเจ๊
ใช่
เจ๊ก็งงเหมือนกัน
อุ้ยน่ารักมากเลยมันเป็นสีชมพูน่ารัก
นี่อันนี้รูปอะไรนะเจ๊ลืม
ดอกไม้ค่ะเจ๊
ดอกไม้เหรอ
คนไทยมันไม่รู้เลยว่าเรารูปอะไร
ตายแล้วแล้วมันยาวอย่างนี้มันจะเป็นดอกไม้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเจ๊
โอ้ เจ๊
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 ล้างมือหรือยังคะเจ๊
เจ๊
ล้างแล้วค่ะ
อุ้ยเจ๊มันมาแล้วค่ะเยอะมากเลยค่ะเจ๊
มันต้องกลมๆไงดอกไม้อ่ะเข้าใจไหมจ๊ะเด็ก
เจ๊ก็ใช้มือไปเลย
ว้า
ๆเจ๊ล้างมือแล้ว
ย อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ยเจ๊ต่อไปหนูเอาเป็นสีฟ้านะเจ๊
ได้ชั้นที่สองเป็นสีฟ้านะรอก่อนนะ
อุ้ยน่ากินน่ากินมากอ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคุ้มไหมล่ะ50 บาทเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วเห็นไหม
อุ้ย จิ๋วแต่เจ๋ว โอ้เจ๊
เจ๊
มันจะมีรสชาติเค็มๆไหมจ๊ะ
เจ๊นี่มันไม่ใช่งานประติมากรรมนะคะเจ๊
มันจะมีรสชาติออกเค็มๆใช่ไหมจ๊ะ
อ้าวเธออย่าพูดมาก
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ค่ะสีฟ้าสีฟ้าช่วยฝากถือหน่อยค่ะ
เอาไม่ใช่ใส่เลยเหรอคะ
ไม่ใช่ใส่ไปเลยเหรอคะเจ๊
ไม่ได้ค่ะไม่งั้นมันจะกระเด็นนะคะให้มันหยุดก่อนค่ะ
จริงด้วย เจ๊เหมือนยายแมงมุมเลย
โอ้ใช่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 ไม่เห็นเหมือนสีฟ้าเลยเจ๊
เดี๋ยวนี้ไงมันมาแล้วมันมาแล้วสีฟ้าเจ๊เอา
มาแล้วมาแล้ว
นี่มันฟ้าไหมเนี่ย
ล่างๆหน่อย
โอ้โหเจ๊ใช้มือแบบกดไปหลายรอบแล้วนะคะเจ๊
เจ๊ มันเหมือนสีขาวมากกว่า
โอ้ยเจล้างมือแล้ว
กว่าจะถึงตาเธอพวกมันคง
เออเราคงแบบใช่
มืดแล้วแหละ
ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนการทำกลีบดอกไม้นะคะ
โอ้
มันจะสวยกว่านี้หรือแย่กว่านี้เนี่ยอ่ะ
ย
ไม่ใช่มันปาบแล้วมันละลายหมดทั้งมัน
1 2 3 ปึ๊บ
ปื้อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
น่ารักมากเจ๊เอาเลยค่ะ
หัวใจน่าจะสวยนะ
ใช่
อ่ะ ได้แล้วล่ะอ่ะนี่เนี่ยอ่ะดอกไม้ค่ะ
ฮะ
เจ๊เนี่ยเหรอดอกไม้
ดอกไม้สามชั้น
เจ๊นี่มันเหมือนตรงไหนเนี่ยมันต้องมีกลีบบานๆตรงนี้ด้วยเจ๊
โอ้ยนี่หนูป้ายก็เขียนอยู่นะอาจจะตัวเล็กหน่อยเธอมองดูดีๆตรงมุมอะภาพเพื่อการโฆษณานี่ของจริงมันจะไปเหมือนอย่างนี้ได้ยังไงแบบนี้เขาถ่ายรูปมาเขาก็มีการแต่งสงแต่งสีแต่งรูปทั้งนั้นแหละของจริงก็แบบนี้แหละ
เฮ้ยเพื่อนๆแบบนี้ไม่เอานะอย่างนี้มันโกงกันชัดๆเจ๊โกงอีกแล้วงั้นไม่กินแล้วไปดีกว่าไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
โอ้ใช่เจ๊มันไม่เห็นจะเหมือนเลยอ่ะโห เดี๋ยวเราจ่ายเงินไปแล้วนะ
โอ้จริงด้วยงั้นต้องกินแล้วแหละต้องจำใจกินไปเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันชิมก่อนนะว่ามันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ หืมอร่อยใช้ได้เลย
งั้นต่อค่ะเจ๊เอาเลยค่ะถึงแม้รูปร่างจะไม่โอเคแต่ว่ารสชาติโอเคก็พอแล้ว
ค่ะ อร่อยอ่ะอร่อยมาก
ลายต่อไปของหนูนะคะเจ๊หัวใจเสียมพูนะคะ
ได้เลยจ้ะรอสักครู่นะ
อร่อยมากเลยเจ๊ หืมอร่อยอ่ะ หืมละลายในปากเลยอ่ะ
วิเห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะอุ้ยขอชิมบ้างสิขอชิมบ้างขอชิมบ้างเธอ
ได้สินี่ตรงนี้โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยดึงเลยเป็นไงทุกคนเดี๋ยวรอของพวก
อร่อยมาก
เดี๋ยวรอของพวกเธอนั่นน่ะ
ละลายไปในปากเลย
ไหนเจ๊ทำถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วมัน
ปั่นไม่ทัน
เจ๊ไหวไหมจ๊ะเนี่ย
ทันได้ ได้ เจ๊ว่าเครื่องมันชักจะรวนๆแล้วเนี่ยมันคงเหนื่อยอะทำอันนึงก็มันก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ยตายละ เอาชั้นเดียวนะหนู
ค่ะค่ะเจ๊
<laughs> ชั้นเดียวเจ๊ก็จะแย่อยู่แล้วเนี่ยจะมาเอา2ชั้น3ชั้นโอ๊ย มันไม่ออกเนี่ยมันออกมาแค่เนี้ย ทำไมอะ
ไปดูกันเจ๊ทำถึงไหนแล้วอะ
เออ
ฮะเจ๊ เจ๊
เอา
อุ้ยเจ๊มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเจ๊
เจ๊นี่คือหัวใจสีชมพูของเพื่อนหนูเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะหนูงงค่ะ
ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆมันกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่นะ
เจ๊ให้หนูช่วยไหมจ๊ะ
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องจ้ะนั่งเฉยๆนะมันเข้าหน้าเจ๊หมดแล้วเนี่ย
อันนี้ค่ะเจ๊อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ค่ะเจ๊มันมาแล้ว
จะกำลังหมุนอยู่จ้าใจเย็นๆนะ
เจ๊คะที่หนูสั่งหัวใจนะคะไม่ใช่สั่งไส้กรอกค่ะ
เหมือนไส้กรอกแดงเลยอะ
นี่มันกำลังก่อร่างสร้างตัวก็แบบนี้แหละแหม
ไส้กรอกแบบนมชมพูนั่นน่ะ เหมือนไป
นี่เห็นไหมเริ่มอ้วนละเริ่มอ้วนละนี่เจ๊ก็ปวดแขนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เริ่มอ้วนเนี่ยหมายถึงว่าคนกินจะอ้วนใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยค่ะคนกินหมดแล้วค่ะเจ๊
เอา หมดไม้แล้วเหรอจ๊ะ
ใช่เจ๊
เอาอีกสักไม้ไหม เห็นไหมได้แล้วจ้า
นี่มันไส้กรอกชัดๆเจ๊
ไม่เห็นเป็นรูปหัวใจเลยอะค่ะเจ๊
อ๋อสิคะ เจ๊
ได้จ้ะได้จ้ะรอสักครู่นะ
โอ๊ย เจ๊
นี่เห็นไหม
มันอะไรคะ
เอ้ย
เฮ้ยมันเหลือหดแค่นั้นนะคะเจ๊
เออเจ๊
เอาหัวใจไงจ๊ะ
นี่เจ๊มือใช้มือลูดมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
นี่ไงหัวใจหัวใจนี่
นี่เจ๊จะลดราคาให้พวกหนูไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ลดมันอัดแน่น
นั่นน่ะสิ เจ๊มันคืออะไร
โอ๊ยตายละหัวใจไงจ๊ะ
เธอเกิดมาไม่เคยเห็นหัวใจ
นี่ไง
เจ๊คะ
<laughs> หัวใจสีชมพู ได้แล้วจ้ะอ่ะของหนูนะจ๊ะ
แล้วของหนูรูปหมีอะไรจ๊ะเจ๊
จะรอดไหมคะเนี่ยเจ๊
สักครู่นะจ๊ะรูปหมีเอาหมีสีฟ้านะหมีสีฟ้าหมีสีเขียวดีกว่าหมีสีเขียวหมีสีเขียว
ขอลองชิมสิใช่ใช่ มีสีเขียวมีสีเขียว
กินเลยกินเลยวู้สวยจะตาย
เอ อ ไอ้นี่ด้วยโฟ
อร่อยค่ะ
อร่อยต่อไปนะจ๊ะของหนูลายหมาใช่ไหมจ๊ะหมา
มีค่ะ
เอาหมีเอาหมี
มี ไม่ใช่หรอคะเจ๊
เอาหมีกับหมามันก็เหมือนกันนะจ๊ะไปไหม
อันนี้เจ๊ทำส่วนอะไรเหรอคะหูเหรอคะ
หัวมันหัวมัน
โอเคหัวมัน
หนูกินจนจะหมดแล้วค่ะเจ๊หนูกินหมดไปแล้วค่ะทิ้งไว้เรียบร้อยค่ะเจ๊
ได้ดิเจ๊ทำไปปั้นไปไง
เจ๊ทำไมปั่นทีนึงมันนานจังเลยคะ
มันจะได้เป็นหูหมีเป็นหมีอะไรอย่างงี้ไง
อันไหนเมื่อกี้บอกว่าเป็นหน้าหมีอันนี้หู
อ๋อไม่
แล้วเจ๊ไหวไหมจ๊ะเนี่ย
อย่าพูดมากนะเจ๊ก็แล้วแต่มันจะออกมาเป็นอะไรเจ๊ก็ให้มันตามธรรมชาตินะ <laughs> นี่ไง
อะไรของเจ๊คะเนี่ย
เป็นหัวหมีแล้วเห็นไหมโอ้แบบ อุ้ยอุ้ยตายแล้วมาเป็นเดี๋ยวตายแล้ว
เจ๊
อันนี้นี่หัวได้แล้วนะหัวได้แล้วอ่ะ เธอเอาไม้มาอีกอันนึงแล้วเธอเอาไม้มา
หัวมันเล็กจังอะเจ๊
นี่ช่วยกันหน่อยเอามาเธอหน้า
เอาไม้มาอีกทำไมคะ
เจ๊มันไม่ได้มันไม่ได้นะเจ๊
เร็วๆเขาอ่ะถืออ่ะเธอถือ อันนี้ เป็นหูไงเป็นหู
เอาไม่ใช่สีฟ้าเหรอเจ๊
ไม่เราทำสีเดียวนี่แหละอ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะหมุนสิหนูอ่ะหมุนหมุนหนูหมุน
อะไรคะเจ๊นี่เจ๊อยากให้บ้านให้ลูกค้าทำแทนเหรอคะเนี่ย
เอาอะไรเอาเจ๊ เจ๊หนูทำอะไรจ๊ะเจ๊
นี่ไงอ่ะเธอถือจ้าเธอถือ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มา เออน่ะยังไม่ หูมัน
อุ้ยเราคิดว่ากุ้ยช่าย
เธออย่ามาบูลลี่หูหมีเรา
อ๋อตายแล้วมันติดสีอื่นด้วยอ่ะ
นี่คือเจ๊จะบอกว่ามันเสร็จแล้วเหรอคะ
เจ๊นี่คือแบบ
เออเดี๋ยว
เจ๊
อ่ะได้ละได้ละ
ของฟรีทุกคนของฟรีอันนี้ของ
อ่ะหมีอาจจะมีหนวดนิดนึง
เฮ้ย
อ่ะ
เจ๊
น่ารักไหมอ่ะหมีน้อยอ่ะ
เจ๊หนูจะกินหูหมีแล้วนะจ๊ะหูหมี
เป็นไงล่ะ
หูหมีเท่านี้ค่ะเจ๊
เป็นไงอร่อยไหมล่ะ
ก็อร่อยนะคะ
เห็นไหม
เค็มไหมเค็มไหม
ดูรู้สึกมี
เป็นไงเอาเพิ่มกันอีกไหมจ๊ะ
ไม่แล้ว
ออกจะสวย